ผมเอกลักษณ์ พานมะลิครับ ตำแหน่งเป็น Assist Supervisor อยู่บริษัท Fischer-Tech ประเทศไทยครับ เป็นอุตสาหกรรม แม่พิมพ์และก็ฉีดพลาสติกครับ นโยบายก็คือ ทำงานให้มีคุณภาพแล้วก็ ส่งถึงมือลูกค้า ตรงตามเวลา ที่ลูกค้ากำหนดไปครับ ก็คือเราจะได้ part 3D มาจากลูกค้าครับ ชิ้นงานนะครับ แล้วเรา เข้ากระบวนการ ทำ DFM เสนอลูกค้า Parting Line ว่ามีสไลด์มี Core Cavity ยังไง มี lifter ไหมอะไรเงี้ย เอาเข้าไปคุยกับลูกค้าก่อน ถ้าลูกค้าโอเคกับ DFM ตรงนั้นก็เข้ามากระบวนการในการผลิตแม่พิมพ์ครับ ส่วนของผมที่ทำอยู่ก็คือจะอยู่ในส่วน CAM ก็คือต้องดีไซน์อิเล็กโทรดแล้วก็ทำ CAM แล้วก็โพสโปรแกรมไปลิงก์หน้าเครื่อง machine ครับก็เวลาทำก็สะดวกครับเวลาใช้โปรแกรมในการทำ CAM ก็คือ เลือก tool ใช้ง่าย ปรับโปรแกรมง่ายครับเวลา ทำ CAM เป็นซอฟต์แวร์ตัวเดียว สามารถ ลิงก์ด้วยกันได้หมดก็คือทั้ง CAD ทั้ง CAM ทั้ง mold 2D 3D ก็คือสามารถเปิด หลายหน้าต่างที่ transfer ง่ายครับ ก็ 4D ก็ support ดีครับ ในการ มา service ในการมา maintenance ครับ ถ้าติดปัญหาอะไรก็ ได้รวดเร็วครับ การแก้ปัญหาครับผม